สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปิ๊งนะคะ มาทำคลิปรีวิวค่ะ หลังจากที่ ปิ๊งเริ่ม ออมเงินนะคะ ตามหลัก six Jar ของ T.Harv Eker นะคะ ซึ่งเป็นคนที่เขียนหนังสือขายดีโด่งดังหลายเล่มนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วก็มีหลักการเนี้ย คนที่เขามั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเขาก็นำไปใช้กันนะ หลัก six Jar ออมเงินทั้งหมด หก กระปุก ปิ๊งต้องบอกอย่างนี้นะคะ ว่าปิ๊งเริ่มต้นออมเงินด้วยเงิน สิบ บาท ออมเงินด้วยเงิน สิบ บาทนะคะ เริ่มต้นออมวันที่ สิบสอง ธันวาคม ปี หกสี่ วันนี้ค่ะวันที่มารีวิว วันนี้วันที่ หก มกราคม ปี หกห้า ยังไม่หนึ่งเดือนดีนะคะ แต่อยากเอามารีวิวให้เพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่กำลังรู้สึกว่าเงินเก็บตัวเองหมดแล้ว หรือว่ากำลังท้อนะคะ อยากให้เพื่อนๆหันมา ใส่ใจให้กำลังใจกับชีวิตตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่ง เรามาเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเองกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หากว่าวันนี้ค่ะ พระอาทิตย์ยังมีขึ้นมีตกชีวิตของพวกเราทุกคนก็เป็นแบบพระอาทิตย์นะคะ ที่เดี๋ยวกลางคืนมันจะผ่านไป พระอาทิตย์ขึ้นมาวันใหม่ชีวิตเพื่อนๆชีวิตคุณทุกคนก็เกิดใหม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ปิ๊งชวนเพื่อนๆมาเริ่มต้นชีวิตกันจากเงินเก็บ สิบ บาทนะคะ เงินเก็บ สิบ บาทด้วยหลัก การออมแบบ six jar นะคะ แบบ six jar คือ หก กระปุกด้วยกัน เริ่มจากการที่เพื่อนๆนะคะ ไปหากระปุกออมสินอะไรก็ได้ที่คุณชอบมานะคะสำหรับปิ๊งค่ะ เป็นแก้วใสๆแบบนี้เลย แก้วเครื่องดื่มกาแฟร้านไหนก็ได้ที่ ที่เพื่อนๆชอบ คือทำไมปิ๊งถึงชอบรู้ปะ ความใสเนี่ยมันทำให้เราเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งว่า พอเราออมไปแล้วใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่าเงินของเราเนี่ยงอกเงยเพิ่มพูนขึ้นมาใช่ปะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ คือเนี่ยต้องบอกว่าอย่างเงี้ยร้านดีแอนเดลูก้าไม่ได้โปรโมทร้านให้เขานะ แต่จะบอกว่า ถ้าคุณรู้ว่าร้านเหล่านี้เป็นร้านที่ แก้วหนึ่งมันไม่มันราคามันแพงมากนะคะ เหมือน Starbucks เลยนะคะ ก็จะมีจิตวิทยาทางใจอีกว่าเขาเรียกว่า เราก็จะรู้ว่ามันเป็นร้าน สำหรับ คนรวย โอเคปะนะคะสำหรับความมั่งคั่งร่ำรวย เพราะฉะนั้น เอาที่เราสบายใจนะ เอาที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะนี่ค่ะ ปิงก็เริ่มจากแก้ว Collection Christmas นะ เพราะว่าปิงชอบมากนะคะ ชอบ Snowman มากเลยนะคะ นี่แก้วของอะไรคะ เซเว่นค่ะนะคะไป เริ่มเนี่ยอะไรเนี่ยนะคะ แล้วก็ปิงก็เขียนว่า Retire กระปุกนี้เขียนว่า Retire คือเงินสำหรับเกษียณนะคะ เก็บออมหนึ่งเดือนเริ่มจากเงิน สิบ บาท กระปุกนี้เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กระปุก Retire เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนค่ะ ได้เท่านี้ นะคะ ได้เท่านี้ ได้ขนาดนี้นะคะ มาดูกระปุกต่อไปกันบ้างค่ะ อันนี้อะไรคะ นี่นะคะ บอกแล้วนะ บอกแล้วว่าไปหาแบบว่าอะไรที่มันใช่คุณมานะคะ กระปุกนี้ปิ๊งก็จะเขียนว่า เอ็น อี ซี นะคะ หรือ แอล ที เอส เอส สอง อันนี้คือได้มาจากแบบไปเรียนสัมมนาการเงินมานะคะ แล้วก็เป็นหลักเดียวกันค่ะ เก็บออมแบบ six jar เช่นเดียวกัน กระปุกที่สองนี่หนึ่งผ่านมาหนึ่งเดือนได้เท่านี้นะคะ จากเงิน สิบ บาท กระปุกนี้ กระปุกนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะ เป็นเงินสำหรับใช้จ่ายระยะยาว โอเคป่ะคะ นี่สำหรับใช้จ่ายระยะยาว สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ ของรายได้ ดูต่อไปเดี๋ยวปิ๊งให้เคล็ดลับว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มันทำยังไง เพราะ ปิ๊งเคยเก็บแบบว่า สิบเปอร์เซ็นต์ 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 มาเคยทำมารอบหนึ่งแล้ว ต้องบอกว่าอย่างนี้ เคยทำมารอบหนึ่งแล้ว แต่มันไม่ประสบความสำเร็จอะนะคะ จนกลับมาเริ่มใหม่รอบนี้รู้สึกว่า อ่ะ เก็ตละ เข้าใจแล้วนะคะ เก็ตเข้าใจแล้ว นี่นะคะ กระปุกที่สามน่ารักไหมนะคะ อันนี้กระปุก Collection Valentine's Day นะคะ ของ Amazon นะคะ มีทุก Collection เลยนะคะ ตัวกระปุกนี้ได้เขียนว่า อี ดี ยู นะคะ คือ Edu Edu ย่อมาจาก Education ที่แปลว่าการศึกษานั่นเองนะคะ เงินส่วนนี้กระปุกนี้ค่ะ สำหรับใช้ในการลงทุนนะคะ เรียนรู้ซื้อหนังสือ ลงคอร์สสัมมนานะคะ หรือ เอ่อ ซี ดี วี ดี เอ่อ ดี วี ดี คอร์สเรียนสัมมนาอะไรต่างๆนะคะ เพราะคุณต้องรู้ว่าจริงๆแล้วคนที่ประสบความสำเร็จหลักหนึ่งก็คือคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ ได้กล่าวไว้เลยนะคะว่าการลงทุนที่สำคัญที่สุดค่ะ ก่อนที่คุณคิดจะไปลงทุนกับอะไรนะคะ จงลงทุนในตัวเองค่ะ ลงทุนในตัวเองคืออะไรบ้างล่ะคะ นี่เลยค่ะ สิ่งนี้นะคะ คือคำนี้เลย อี ดี ยู Education นะคะ ลงทุนในความรู้ของตัวเราเองนะคะ เพราะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะไม่มีใครมาดึงไปจากคุณได้ ไม่ว่ายังไง ความรู้นี้ถ้าคุณเรียนมา คุณเป็นคนที่รู้ เพราะฉะนั้นไม่มีใครมาแย่งความรู้ไปจากคุณได้ และคุณจะใช้เจ้าเหล่าความรู้เหล่านี้ไปทำมาหากินให้คุณได้ตลอดชีวิต โอเคป่ะคะ กระปุก Education นี้ค่ะ เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนี่ หนึ่งเดือนผ่านมาได้เท่านี้ค่ะ ได้เท่านี้นะคะ นี่นะคะ จากเก็บเงินวันละ สิบ บาทนะคะ เก็บวันละ สิบ บาท นะคะ และ กระปุกนี้สำคัญมาก P L A Y เห็นไหมคะ P L A Y กระปุกนี้คืออะไรคะเพื่อนๆ Play นะคะ Play กระปุกนี้ไม่เก็บไม่ได้นะนะคะ เพราะ มันเป็น เรื่องสำคัญ ถ้าเกิดว่าใครนะที่เก็บออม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 ทุกกระปุกเลยทุกอย่างของชีวิตเลยนะ แต่ไม่มีกระปุกนี้เลย สุดท้ายคุณจะไม่ไปไม่รอดเว้ย ปิ๊งผ่านมันมาแล้วนะคะ จนเนี้ยต้องรู้ว่ากระปุกนี้ต้องให้ความสำคัญกับเขานะคะ เพราะอะไรกระปุกนี้ค่ะ Play เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน Play คือกระปุกสำหรับเงินใช้เล่นนะคะสำหรับที่เป็นกระปุกที่เราเนี่ยจะสามารถเอาไปถลุงได้ในทุกๆเดือนนะคะ เป็นกระปุกเดียวจากหกกระปุกที่ เราสามารถเอาเงินจากกระปุกนี้จากบัญชีนี้ ไป ถลุงเล่นได้ เพื่อบริหารกล้ามเนื้อมือแล้วก็เพื่อบริหารจิตใจเราให้รู้ว่าที่ฉันเก็บเงินมา ฉันไม่ได้เอาไปจ่ายคนอื่นจนหมด ฉันไม่ได้ให้คนอื่นจนหมด แต่ฉันมีสิทธิ์ซื้อความสุขให้ตัวเองได้ด้วยเงินจากกระปุกนี้นะคะ นี่คือระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ นี่คือระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ เก็บออมมานะคะ วันละสิบ บาท นี่นะคะ กระปุกเพย์แล้วก็ เดี๋ยวปิ๊งอ่ะจะทำคลิปต่อไปนะคะ ว่าเราจะเอาเงินในกระปุกเพย์เนี้ยหนึ่งเดือนนะคะ มีเท่านี้เอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวติดตามกันในคลิปต่อๆไปนะนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ กระปุกถัดมาค่ะ กระปุกเพย์ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะคะ กระปุกนี้เห็นปะคะ ใช้แก้วทุกอันเลยนะคะ อันนี้เป็น แอล ที เอส เอส หนึ่ง นะคะอ่าชื่อมันสามารถตั้งอย่างอื่นก็ได้แหละนะคะ แต่ให้รู้ว่าจริงๆกระปุกนี้มันคือกระปุกสำหรับ ค่าใช้จ่าย หลักประจำเดือนนะคะ ซึ่งกระปุกนี้จะเก็บเยอะกว่ากระปุกอื่นนั่นคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ กระปุกอื่นๆที่ผ่านมากระปุกละ สิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะคะ แต่กระปุกนี้ค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือหนึ่งเดือนนะคะ กระปุกนี้ กระปุกนี้เก็บเยอะกว่าชาวบ้านเขาก็จะได้เยอะนิดหนึ่งนะคะ นะนะคะ เพราะว่าในชีวิตเราของพวกเราทุกคนค่ะแต่ละเดือนนะ ค่าใช้จ่ายหลักมีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกระปุกนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับค่าใช้จ่ายนะคะ และกระปุกสุดท้ายค่ะเพื่อนๆ กระปุกสุดท้ายค่ะ นี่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  เห็นปะใครที่ กระปุกแล้วแล้วแต่เพื่อนๆนะ เห็นปะปิ๊งชอบว่าเราหยอดไปหนึ่งมันได้ยินเสียงกับสองคือเราจะเห็นจากแก้วที่ว่างเปล่า เราจะเห็นเลยว่ามีเงินเพิ่มขึ้นมาในกระปุก เราจะมองเห็นชัดเลยนะคะ กระปุกนี้ค่ะปิ๊งเขียนว่ากิฟต์มันจะจางๆหน่อยนะ G I V E นะคะ G I V E กิฟต์กระปุกนี้นะคะ มีไว้ สำหรับการแบ่งปัน การแชร์ริ่ง และการทำบุญนะคะ เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน หากวันใดวันหนึ่งค่ะที่ ครบหนึ่งปีนะคะ หรืออาจจะไม่ครบหนึ่งปี หรือคุณอยากไปวัดไปทำบุญอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเอาเศษเหรียญนะคะ ไปทำบุญมันก็ ยอดเยี่ยมเลยเห็นไหมคะ เพราะว่ากระปุกนี้ก็สำคัญนะคะ กระปุกนี้แทบจะเป็นหัวใจของคนที่เขาเป็นเศรษฐีที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ คือกระปุกกิฟต์ คือกระปุกที่เป็นรู้จักการให้และการแบ่งปันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือทั้งหมดนะ หกกระปุกปิ๊งที่ปิ๊งมาเอามารีวิวกัน หนึ่งเดือนนะคะ เริ่มต้นจากเงิน สิบ บาท ผ่านไป หนึ่งเดือนได้เท่านี้ ซึ่ง เราดูเหมือนว่ามันไม่เยอะใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่คุณคิดดูว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาแล้วมีทั้งหมดหกกระปุกนะคะ คุณว่าในหกกระปุกเนี้ย มันได้เท่าไหร่นะคะ รวมๆกันมันเป็นร้อยนะคะ จากวันละสิบบาท เริ่มต้นจากวันละสิบบาท วันนี้ค่ะปิ๊งขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ให้กับใครก็ตามที่ เงินเก็บคุณอาจจะหมดไปแล้วกับสภาวะ ปีหกสาม ปีหกสี่ที่ผ่านมานะคะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ ตราบใดที่พระอาทิตย์ยังขึ้น ตราบใดที่ยังมีพระอาทิตย์ยังมีแสงสว่าง คุณจงให้กำลังใจตัวเอง จงเริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเองกันค่ะ ถ้าวันนี้มีเงินไม่เยอะ ปิ๊งให้หัวใจและให้เคล็ดลับแบบนี้นะคะ หลายคนนะคะ หลายคน ที่เขาเรียกว่าเงินเดือนเยอะ แต่ไม่เคยมีเงินเก็บเลย เข้าใจปะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเข้าใจ หลายคนเข้าใจผิดค่ะ ยิ่งทำงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือนยิ่งเข้าใจผิดว่า เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่ฐานเงินเดือนเราสูงขึ้นถูกปรับขึ้น เราจะมีเงินเก็บออมมากขึ้น แต่ในความเป็นจริงค่ะ กลับกันเลย เพราะอะไรคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ ที่คนเรามีเงินมากขึ้น ความสามารถในการใช้เงินของเราค่ะ ความสามารถในการช้อปปิ้ง ความสามารถในการซื้อซื้อของ มันก็เพิ่มระดับขึ้นตามเงินเดือน นะคะ สังเกตไหมนะคะ เพเพราะฉะนั้นเพดานก็ชนกันอยู่ตลอดเวลา และไม่เคยหลายคนมีเงินเดือนเป็นแสนแต่ไม่มีเงินเก็บ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะใครนะคะ ที่ไม่ได้มีแบบเงินเดือนเยอะขนาดนั้น หรือรู้สึกกำลังรู้สึกท้อ ขอให้คลิปนี้เป็นหนึ่งกำลังใจให้กับคุณให้กับเพื่อนๆในการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ปิ๊งเป็นกำลังใจให้ และปิ๊งจะมาบอกว่าคีย์ที่สำคัญที่สุดค่ะ ก็คือ จงแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของคุณนะคะ ให้กับตัวคุณเอง แต่วันนี้ถ้าเกิดว่าสมมติว่าใคร ที่เงินน้อยมากๆจริงๆ จงเริ่มต้นด้วยเงินจำนวนนี้ค่ะ วันละ สิบ บาทเท่าที่คุณมี โอเคป่ะคะ เริ่มต้นจากวันละ สิบ บาท หรือถ้าคุณมีน้อยกว่านี้จริงๆ ก็วันละ ห้า บาท หรือเริ่มต้นจาก หนึ่ง บาทใน หนึ่ง กระปุกได้ไหมคะเพื่อนๆ ได้ค่ะ ขอให้คุณได้เริ่มต้น แล้วเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มต้นนะ แล้วคุณทำมันตลอด นะคะ แล้วคุณทำมันตลอดนะ เริ่มต้น จาก หนึ่ง บาท ห้า บาท สิบ บาท แต่คุณเก็บมันทุกวัน มี หนึ่ง บาทก็เก็บแม่ง หนึ่ง บาทนี่แหละ นะคะ แต่ถ้าคุณมี ห้า บาทหยอดไปเลย ห้า กระปุก หรือถ้ามีครบ หก บาทกระปุกละ หนึ่ง บาท หรือถ้ามีเริ่มต้น สิบ บาท เพราะอะไรที่เป็นเริ่มต้นให้เริ่มต้น สิบ บาท เพราะทุกกระปุกในจาง หก กระปุกอะ เขากระปุกอื่นๆอะมัน สิบ หมดเลย ยกเว้นกระปุกที่เป็นค่าค่าใช้จ่ายหลักนะคะ ที่จะเป็นการเก็บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นค่ะ เรามีทั้งหมด หก กระปุกใช่ไหม หนึ่ง กระปุกเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กระปุกที่เหลือมัน สิบเปอร์เซ็นต์ หมด ถ้าคุณเริ่มต้นจาก สิบ บาท มันจะหยอดได้พอดีนะคะ และนี่เป็นการรีวิวคลิปที่ ไม่รู้ชอบกันไหมนะคะ แต่อยากให้คลิปนี้มันมาเป็นหนึ่งความรู้เรื่องการเงินสำหรับใครที่ ไม่เคยมีความรู้เรื่องการเงิน เออ ปิ๊งเป็นหนึ่งในคนนั้นนะนะคะ อยากบอกคุณว่าอยากอยากบอกคุณว่า ปิ๊งเป็นหนึ่งในคนนั้นนะที่ เราเติบโตมาแทบจะไม่ได้มีความรู้เรื่องการเงินเลยนะคะ จนกระทั่งโตมาได้แหละนะคะ ถึงเริ่มต้นรู้แล้วก็ รู้แล้วแต่ เมื่อสองปีที่ผ่านมาด้วยด้วยตัวเราเองเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ มันก็ทำให้เราต้องดึงเงินของเราไปใช้เพราะ พูดจริงนะ คือรักคนในครอบครัวมากจนจนยอมดึงเงินของตัวเองทุกบาททุกสตางค์ ไปให้คนในบ้านจนหมด โอเคป่ะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อย่าทำตามนะ ใครที่ดูคลิปนี้ฟังดีๆนะเว้ย ฟังดีๆนะคะ อย่าทำตาม รักตัวคุณให้มากกว่าคนอื่นก่อน เพราะอะไร ไม่ได้แปลว่าคุณเห็นแก่ตัวนะ เรื่องนี้แม่งสำคัญมาก ถ้าสมมุติว่าคุณกำลังจะจมน้ำ กับถ้าคนในครอบครัวกับรวมถึงตัวคุณด้วยกำลังจะจมน้ำ คุณเลือกที่จะช่วยใครก่อนคนแรก ก่อนที่จะคิดว่าจะช่วยใครได้ ตัวเองต้องรอดก่อนถูกต้องปะคะ เพราะฉะนั้นเอาหลักนี้ไปใช้ เอาสิ่งนี้ไปคิดพิจารณานะคะ ให้คุณรักตัวเองให้มากที่สุดก่อนลำดับแรกนะคะ ถ้าใครที่กำลังเจอสภาวะ เหมือนปิ๊งแบบที่ปิ๊งเล่าไป ปิ๊งขอเป็นหนึ่งกำลังใจเล็กๆให้กับเพื่อนๆอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ รีวิวนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ในการได้เป็นหนึ่งกำลังใจเล็กๆให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ ได้สร้างชีวิตใหม่จากเงิน จำนวนเล็กจนวันหนึ่งค่ะ เมื่อวันหนึ่งปิ๊งเชื่อมั่นว่าถ้าคุณเริ่มต้นได้จากจุดเล็กๆ เดี๋ยวเงินก้อนใหญ่ๆมันเข้ามาเอง โอเคป่ะคะเพื่อนๆ ถ้าอยากให้ปิ๊งทำคลิปอะไรนะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ฝากผลงานติดตามกันได้นะคะ ปิ๊งก็ ส่วนใหญ่ปิ๊งจะมักจะไปไลฟ์สดนะคะ อยู่ทางเพจ Facebook ที่ชื่อว่าเพจครูปิ๊งนะคะ ก็เป็นเพจให้ความรู้นะคะ ให้ความรู้ดีๆเพจหนึ่งนั่นแหละสำหรับใครเพื่อนๆคนไหนค่ะ ที่อยากพัฒนาตัวเองนะคะ เป็นคนรักการเรียนรู้นะคะ อยากพัฒนาตัวเองชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ช่องเพจ Facebook ครูปิ๊ง พิมพ์ภาษาไทยครูปิ๊งได้เลยนะคะ หรือว่าไปใน ช่องรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวปิ๊งให้ลิงก์เอาไว้คุณไปคลิกลิงก์ตรงนั้นได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าเดี๋ยวพาไปดูรีวิวในเงินกระปุกที่เป็นเพลย์นะคะ กระปุกเล่นครบหนึ่งเดือนละว่า หนึ่งเดือนผ่านมามันมีกี่บาท แล้วก็เราจะไปใช้มันทำอะไรได้บ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ